ช่วงนี้ใครเห็นหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะผิวเข้มตัวคล้ำก็ไม่ต้องแปลกใจไปค่ะ เพราะละครเกมร้ายเกมรัก เขายกกองพาหนุ่มณเดชน์กับสาวยายาไปอาบแดด เก็บภาพทะเลสวยสุดๆของจังหวัดกระบี่มาฝากกันค่ะ ทั้งฉากประทับใจตอนที่หนุ่มณเดชน์มาช่วยน้องยายาแล้วเจอกันเป็นครั้งแรก รวมทั้งฉากสวีทน่ารักน่าหยิกอีกเพียบ ที่ดูแล้วต้องแอบอมยิ้มแก้มปริกันแน่นอน แต่งานนี้อาจต้องตาร้อนเผาๆกันสุดๆ เพราะนอกจากคู่นี้เขามี take care ดูแลกันอย่างนี้ด้วยล่ะค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสายชน
สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาถ่ายเกมร้ายเกมรักกันค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ที่กระบี่เกาะห้อง
อ่า
สวยจะสวย ฉากหนึ่งที่น่ารักมากเลยก็มีหลายฉากแบบนี้ด้วยค่ะ ที่จะแบบสวีทสวีทน่ารักน่ารัก
ครับผม อยากเชิญชวนนะครับให้แฟนๆสีสันบันเทิงนะครับผมถ้ามีเวลาว่างนะ มาเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับทรัพยากรธรรมชาติเราแล้วก็รักษาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผม